สบายดี สวัสดี พี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ขอนแก่นทุกคน แต่ว่ามื้อนี้น้องลี่มีโอกาสได้ออกมาแถว อ่าอำเภอเนาะทุกคนเนาะ แถวอำเภอก็คือออกมาจากตัวเมืองประมาณ หกหาเจ็ดกิโลแล้วทุกคนเนาะ มื้อนี้ฟ้าบ่แดด ฟ้าแดด แต่ว่าแดดอ่อนแล้วก็เลยว่าออกมาถ่ายคลิปอยู่แถวนอกๆทุกคน มื้อนี้ทุกคนน้องลี่ออกมาถ่ายคลิป เนาะ แล้วก็เลยว่ามาเห็นถนนหนทางและอดบ่ได้ที่สิถ่ายมาฝาก พี เอฟ ซี เป็นถนนที่แบบออกมานอกๆแล้วก็ทุกคนเป็นถนนหมู่บ้านบ่เนาะบ่แน่ใจ เดี๋ยวจากนั้นน้องลี่สิเข้าไป ซอยเล็กๆเนาะ อันนี้ก็คือเข้ามาไกลเติบแล้วทุกคนเข้าไกลเขาออกมาจากตัวเมืองไกลเข้ามาซอยละอันนี้นะเนาะ เดี๋ยวน้องลี่สิขี่รถจักร อันนี้รถจักรเช่ามาทุกคนวันละสามร้อยบาท น้องลี่คิดว่าค่อนข้างแพง แต่ว่าน้องลี่ซอกหาที่เช่ารถจักรอยู่ขอนแก่นน่ะบ่ได้ได้แต่ห้านเดียวนี้ทุกคนได้มาในราคาสามร้อยค่อนข้างแพงเติบ แล้วมื้อที่สองเพิ่นลดให้เนาะมื้อเออมื้อที่สามเพิ่นลดให้เป็นสองร้อยห้าสิบ ไปทุกคนเดี๋ยวเฮาไปขับรถขี่บรรยากาศขี่รถเบิ้งบรรยากาศถนนหนทางพร้อมกับบรรยากาศอยู่ที่ขอนแก่นเขตชนบทเนาะไป อันนี้ก็คือเป็นเขตชนบทแท้ๆล่ะทุกคนมีให้มีนา เนาะ โอ้เบิ่งงัวนี่นะ งัวพันธุ์ก็นี่เพิ่นขายกันบักแพงๆนี่นะทุกคน เป็นเขตชนบทอยู่ขอนแก่นเนาะ มาแถวนี้เห็นกระถินอ่อนๆหลายขนาดทุกคนเดี๋ยวสิขอเก็บไปก่อน บางทีได้กินตำบักหุ่งอยู่ขอนแก่น จึงสิได้เอาไปกับ ว่ามีแต่หน่วยอ่อนๆมึงแม่ทุกคน คักสุดก่อนนี่นะ กับตำบักหุ่งนะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย เพราะมันหลายแหง ตามเรียบทางนี่นะแม่นแต่ต้นกระถินเบิดทุกคน เนาะ ใบมันก็อ่อนๆซะก็ แต่ว่าอันนี้นะพอดีเท่พอดีว่าเป็นไง ไปเดี๋ยวเราสิไปเลาะต่อ หลังจากที่ออกจากเก็บกฐินแล้วน้องลี่ก็มุ่งหน้ากลับมาทางเก่าทุกคน ตอนแรกน้องลี่ว่าจะบ่ขี่ไปทางนั้นแล้วเนาะน้องลี่จะขี่เข้าซอย เพราะว่าเป้าหมายของน้องลี่ก็คืออยากไปเบิ่งหมู่บ้านตามชนบทอยู่ขอนแก่นเนาะตอนนี้ก็เลี้ยวเข้าซอยแล้วทุกคน อันนี้จะเป็นซอยของหมู่บ้านใดน้องลี่ก็บ่แน่ใจคือกันเด้อทุกคนเด้อแต่ว่าอยู่ใกล้กับวัดทุ่งเศรษฐีนะทุกคนเนาะทุกคนแล้วก็น้องลี่สังเกตเห็นเฮือนหมู่บ้านแถวๆนี้นะมีแต่เฮือนงามๆก็ทุกคน มีแต่เฮือนงามๆซะแล้วก็จะเป็นวิวทุ่งนาทุกคนซึ่งเป็นแบบหมู่บ้านชนบทเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแท้ๆแล้วก็แถวนี้นะเนาะน้องลี่สาเหตุที่ถ่ายคลิปนี้ออกมาก็คือน้องลี่อยากเห็นว่าแล้วก็อยากให้พี่พี เอฟ ซี เห็นนำเนาะกะ เอฟ ซี ก็อยากให้น้องลี่ถ่ายมาน้องลี่อยากให้พี่ เอฟ ซี เห็นแล้วก็น้องลี่เห็นว่า เออ ทางอยู่ประเทศไทยเนาะบ่แม่นว่ามีแต่หมู่บ้านเดียวหรือหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งที่ถนนดีได้แต่ว่าดีเกือบแบบทุกบ่อนเลยขี่ไปขี่มาก็มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวทุกคน อันที่น้องลี่ถ่ายให้เห็นกันก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวแคมทาง ทุกคนเชื่อบ่น้องลี่เห็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไม่แวะก็คือแบบมันก็ยังไงยังไงอยู่นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วบ่ายแล้วเนาะน้องลี่ก็เลยว่ายาก แต่ก็อดขี่มาจนแบบสุดทางเนาะทุกคนเนาะขี่ไปขี่มาเพราะว่ามาเจอโครงการเพิ่นขายบ้านเป็นหลังทุกคน หรือว่าเพิ่นเอิ้นบ้านจัดสรรบ่บ่แน่ใจคือกันทุกคนอยู่บ้านอยู่ไทยนะเพิ่นสิมักแบบปลูกบ้านหรือว่าปลูกเฮือนหั้นนะขายแบบเป็นหลังเลยราคาก็หลายๆล้านบาทเนาะทุกคนเนาะแล้วเฮือนก็งามๆซะก็เนี่ยทุกคนเฮือนอยู่แถวนี้หั้นนะสิมีแต่เฮือนงามๆซะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าหมู่บ้านใดตอนนั้นน้องลี่ก็ search เบิ่งละแต่ว่าซั่วสิมาพากย์เสียงสิมาตัดคลิปนี่มันก็ลืมหมดแล้วสินะทุกคนขี่ไปขี่มาก็จนว่าสิมาเจอทางใหญ่แล้วทุกคนเนาะนี่ทุกคนที่สังเกตเห็นบ่มันสิเป็นถนนที่แบบดีเบิดเลยก็แล้วก็น้อยแห่งที่สิแบบเห็นทางที่แบบบ่ดีหั้นนะเจอทางใหญ่ทุกคนขี่ไปขี่มาล่ะขี่มาเลิกเติบก่อนแล้วมาเจอฮ้านอันก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอยู่พิทุกคนว่าบรรยากาศดีขนาดเลยแล้วก็เลยแว่เนาะชามละหกสิบบาทพิเศษหกสิบอ่าธรรมดาห้าสิบบาทปรุงก่อนทุกคนน้องลีบอกแล้วเป็นคนที่มักกินก๋วยเตี๋ยวแห้งมื้อสวยของเฮาก็สิกินตัวนี้ทุกคนแล้วเบิ่งไงเบิ่งบรรยากาศก่อนเบิ่งบรรยากาศทางลุ่มเพิ่นก็สิเลี้ยงปลาแล้วก็มีอันนี้พร้อม สุดยอด แบบนี้เลยที่ต้องการ
กินเนื้อแซ่บเลย
น้ำตาล
ซื้อขึ้นมาใหม่ๆเนาะ
ร้านเพิ่นเป็นร้านเล็กๆตามตั้งอยู่ริมทางทุกคน สะอาดบรรยากาศดี มาลองเนอะผู้ใดมาขอนแก่นนะ แต่บ่ฮู้ว่าสิบอกพิกัดอยู่ไสเพราะว่าตอนนี้น้องลี่ก็บ่ฮู้ว่าตัวเองอยู่ที่ใด ขับมาเรื่อยๆ นี่ถั่วงอกลงเลย ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเส้นเล็กคือสุดยอดแล้วทุกคน ซิมกันทุกคน มาเด้อทุกคน กินข้าวสวยนำกัน โอเค เดี๋ยวขอตัวกินข้าวสวยก่อน แล้วก็
แพ้เร็วเนาะ
ไปเลาะเบิ่งบรรยากาศต่อทุกคน เขตชานเมืองอยู่ไทยเนาะ
บ่ได้แพ้ ได้สุด
จากที่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วน้องลี่ก็ออกเดินทาง เนาะทุกคนเนาะ ก็คือต้องได้ใช้ Google Map ในการนำทางอีกเส้นเก่าเส้นเคย กะน้องลี่ออกจากหมู่บ้านนี้ไป เข้าตัวเมืองไปหาบ่อน ที่น้องลี่พักเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่ปล่อยคลิปนี้ลงไปน้องลี่ก็เชื่อว่าต้องมีคำถามที่มาถามน้องลี่อยู่ในคลิปนี้แน่นอนว่าเป็นหยังน้องลี่คือมักถ่ายถนนแท้เวลาไปถ่ายคลิปอยู่ไทยนะ ก็คืออยากถ่ายมาให้ พี พี เอฟ ซี เบิ่งแล้วก็อยากถ่ายเก็บไว้เพื่อเป็นความทรงจำว่าเออเทื่อนึงเทื่อหนึ่งน้องลี่ได้ไป ถนนได้ไปถ่ายถนนอยู่ขอนแก่นได้ไปขอนแก่นเด้อเนาะอีหยังประมาณนั้นนะทุกคนเนาะแล้วก็ขี่กายไปหันเมื่อกี้นี่ก็เห็นน้ำมันยอดเหรียญทุกคนปั๊มน้ำมันยอดเหรียญทุกคนก็อาจสิเบิ่งว่ามันเป็นเรื่องปกติสำหรับคนไทยแม่นบ่แต่ว่าสำหรับคนที่บ่เคยเห็นหั้นนะมันอยากถ่ายอยากเก็บอยากถ่ายเก็บไว้เพื่อเป็นความทรงจำไว้เบิดก็ทุกคนเนาะกะแบบมันดีนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ <laughs> แล้วก็ถ่ายไว้เพื่อเป็นความทรงจำและสังเกตเห็นทุกๆบ่อนทุกๆซอยหั้นนะจะเห็นแบบเพิ่นปูเป็นคอนกรีตเบิดเลยทุกคน เมาไปเมามาค่ะจนสิมาฮอดบ่อนทางใหญ่แล้วเนาะทุกคนเนาะอันนี้ขนาดว่าเป็นทางซอยก็นี่นะทุกคนบ่แม่นว่าเป็นทางใหญ่ได้เนาะเป็นทางซอยเข้ามาตามตำบลทุกคนเนาะเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จะฮอดทางใหญ่ละภาคคลิปนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อทุกคนเด้อเนาะน้องลี่เจ็บอ่าเพิ่นเอิ้นว่าเจ็บหยังเนาะภาษาไทยภาษาลาวเอิ้นว่าเจ็บเหือกนะทุกคนมันเจ็บแล้วทีนี้เฮ็ดให้แบบปากบ่ค่อยสิคอดปานใดทุกคนเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะเพราะว่าตอนไปไทยฮะน้องลี่กินน้ำเย็นหลายทุกคนเพราะว่าตอนไปออกไปถ่ายคลิปตะเวนถ่ายคลิปก็คือมันมันร้อนแห้งละส่วนนี้ส่วนหลายน้องลี่ก็แบบมักกินน้ำเย็นสินะเวลาอากาศมันร้อนแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้เจ็บเหือกแล้วก็เจ็บคอเนาะทุกคนเนาะทุกคนที่สังเกตเห็นเลยว่าอ่าถนนอยู่ทางฝั่งไทยหั้นนะเพิ่นจะแบบเฮ็ดเป็นเริ่มเฮ็ดเป็นคอนกรีตหลายขึ้นแล้วเนาะทุกคนเนาะทางยางก็จะมีอยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยเห็นหลายละเนาะเว้าไปเว้ามาก็จนมาฮอดถนนใหญ่แล้วเด้อทุกคนเด้อเนาะตอนนี้นะแถวนี้เพิ่นน่าจะเอิ้นเป็นถนนสี่เลนบ่ทุกคนแม่นบ่อันนี้น้องลี่บ่แน่ใจว่าแม่นบ่เนาะและแถวที่น้องลี่มานี่นะทุกคนก็จะเห็นโรงพยาบาลอยู่ขอนแก่นเด้ก็เนาะเป็นถนนเป็นแถวที่แบบมีรถตุกๆหลายที่สุดเท่าที่น้องลี่สังเกตเห็นทุกคนแล้วแถวๆอื่นก็สิมีอยู่เนาะตามเซ็นทรัลตามนั้นก็สิมีแต่ว่าบ่หลายเท่าแถวโรงพยาบาลทุกคนแล้วน้องลี่ก็เห็นคนลาวที่เพิ่นมารักษาอยู่โรงพยาบาลสามหาสี่คนนี่แหละตอนที่น้องลี่กลับลาวนะขี่รถกลับพร้อมกันนี่นี่ทุกคนโรงพยาบาลนะแล้วก็อันเห็นมหาวิทยาลัยแล้วก็วิทยาลัยอยู่ขอนแก่นนะหลายบ่อนขนาดเลยทุกคนเนาะแล้วทุกคนทุกคนสังเกตเห็นบ่อยู่อ่า ขี้เฟือหรือว่าเมฆอยู่ถึงนะ เป็นคล้ายๆคือตัวเป็ดนี่แหละทุกคน หรือว่าหวยงวดวันที่สิบหกจะออกเลขเป็ดทุกคน น้องลี่ก็ซื้อหวยติดตัวมา ถ้าลุ้นนำกันทุกคน ว่าน้องลี่สิถึกหวยบ่ ถ้าหากถึกหวยน้องลี่ก็จะได้ไปไทยอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เทื่อนี้น้องลี่วางแผนไว้ว่าจะขึ้นเครื่องบินลองเบิ่งทุกคนเนาะ เพราะว่าน้องลี่บ่เคยขึ้นจักเทื่อ บ่ฮู้ว่าสิเมายนต์บ่ เพราะว่าปกติขี่รถขี่เหือหันเมา ขี่ยนต์หันสิเมาบ่ อันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกเทื่อนึง <laughs> มาไทยเทื่อใดละแม่นบ่หมดอีหยังหลายก็ทุกคน น้องลี่หั้นนะบ่ได้หมดเกี่ยวกับอีหยังหลาย ส่วนหลายละแม่นหมดกับของกินนะ แล้วว่าแบบเป็นคนที่แบบมักกินยิกกินย่อยเอาแท้เอาบ้าก็ทุกคน แล้วก็เป็นคนที่แบบเห็นอีหยังตำตาแล้วว่าอยากซื้อเบิดก็ และนี่ก็คือสาเหตุที่น้ำหนักของน้องลี่เพิ่มขึ้นทุกคน ถ้าเทื่อใดที่น้องลี่บ่ไปไทย น้องลี่เฮ็ดคลิปถ่ายคลิปอยู่บ้านหั้นนะ น้องลี่ก็สิบ่มักกินข้าวแลง แล้วก็สิคุมอาหารที่นะ แต่ว่าไปไทยหั้นแล้วมันเฮ็ดบ่ได้ทุกคน เพราะว่ามันมีแต่ของเป็นตาแซ่บล่อตาล่อใจอยู่ตลอดเวลา โอเค ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ จังใดก็ต้องขอขอบคุณหลายๆที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย